แจ็คบ้านป่านะครับเพื่อนทุกคนมาเก็บเห็ดกันนะครับวันนี้โอ้โหนี่เพื่อนทุกคน เป็นเห็ดดินนะครับ นี่สีสวยงามมากเลยเพื่อนทุกคนโอ้โห เยอะมากเลยครับผม มาเก็บเห็ดด้วยกันนะครับแจ็คบ้านป่านะครับเพื่อนทุกคน อือนี่ดอกงามๆนะครับผมนี่ ดอกสีสวยๆงามมากนะครับนี่ ช่วงนี้เห็ดนี่จะออกนะครับเพื่อนทุกคน เห็ดหลังจากที่เห็ดไข่ห่านออกไปแล้วก็จะเป็นเห็ดนี่แหละฮะนี่ โอ้สวยงามมากเลยครับนี่ ธรรมชาติแบ่งปันนะครับเพื่อนทุกคนธรรมชาติสวยงามครับดูครับผมสีสันสวยงามมากเลยเพื่อนทุกคน โอ้โห งานนี้แจ็คบ้านป่า มานมานเลยครับผม มากันเพื่อนเพื่อนทุกคนมาเก็บเห็ดด้วยกันนะจ้า โอ้โหนี่เพื่อนทุกคน ตะกร้าหนึ่งเต็มแล้วนะครับเนี่ย นี่ตะกร้าอีกสองครับกำลังเต็มนะครับผม อ่ะเราจะไปลุยกันต่อครับผมงานนี้ ไปลุยกันต่อกับแจ็คบ้านป่านะครับเพื่อนทุกคน โอ้ สุดยอดครับงานนี้ นี่คือธรรมชาตินะครับเพื่อนทุกคนธรรมชาติแบ่งปันนะครับ เราจะช่วยกันรักษาป่าผืนนี้เอาไว้ให้นานๆนะครับไว้ชั่วลูกชั่วหลานนะครับผมเราจะเก็บเห็ดนี่แหละผมชั่วลูกชั่วหลานไปเลยเพื่อนทุกคน เก็บเห็ดป่ากับแจ็คบ้านป่านะครับ สนุกสนานครับผม โอ้โหคลิปนี้ แบบแบบว่าสุดคุ้มมากเลยครับสุดคลิปนี้ ได้เห็ดกันแล้วครับผมนี่ ตะกร้าที่สองกำลังเต็มครับตะกร้าแรกเต็มแล้วครับ พาเพื่อนเที่ยวป่าก่อนนะครับเพื่อนทุกคนวันนี้ มาเที่ยวป่าบ้านแจ็คก่อนนะครับเพื่อนทุกคน นำความนำความสดชื่นมาแบ่งปันกันนะครับ โอ้ไปดูกันครับว่ามีเห็ดอะไรบ้างเพื่อนทุกคน อ้าว นี่น่าจะเป็นเห็ดไข่เหลืองไข่ห่านนะครับ แต่ว่ามันบานแล้วมันไม่น่าจะได้แล้วครับเราไม่เอามันครับ เราจะไปหาเก็บเห็ดดินกัน โอ้โห นี่ เต็มตะกร้าเลยเพื่อน นี่ครับผม นี่น่าจะเป็นเห็ดผึ้งนะครับเพื่อนทุกคนนี่ น่าจะเป็นเห็ดรวงผึ้งนะครับนี่ นี่ดอกงามๆนะครับผม น่าจะเป็นเห็ดรวงผึ้งครับ กินได้อยู่นะเพื่อนนะแต่ว่า ดอกนี้มันอาจจะแก่เกินไปครับ เราจะไม่เอามานะครับ ว้าวสวยงามมากครับผม ธรรมชาติบ้านเรานี้มันสวยงามจริงๆนะครับ เราตะกร้านี้มาใส่นี่ก่อนนะครับ อันนี้มันแน่นเกินไปครับ เราตะกร้านี้ใส่นี่ก่อน ดูครับผมเห็ดสวยๆงามนะครับเต็มหมดเลยครับ นี่ใส่ก่อนครับ งามเลยครับ โอ้ นี่เป็นเห็ดฟานนะครับเพื่อนทุกคนเคยเห็นไหมครับ เห็ดฟานครับนี่อร่อยนะครับมากเลยครับ สุดยอดนะครับ เห็ดฟานป่านะครับเพื่อนๆ เช้านี้ก็เข้าป่าเข้าดอยไปเลยนะครับแจ็คบ้านป่าครับ ชอบเข้าป่าเข้าอะไรวิจารณ์นะครับผม ฝากไว้นะครับผมแจ็คบ้านป่านะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้บรรยากาศร้อนมากเลยจะจะต้องลงจากดอยแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม